ต้องวิ่งเดินไปหาผี
วิ่งมาหาตูดผี
แล้วเราอยู่ที่ไหน
เช็ดอยู่
ใต้น้ำโอ้โห
โอ้ยด่านนี้โอ้ยทำไมด่านนี้เดินไกลชิบหายไป
ดม mimic
เอ้ยเอ้ยไม่แหลกว่ะ ฮะ
วิ่งทะลุไปเลย
ฮอทดอก
ไม่ทะลุแล้วไม่ทะลุแล้ว
มีด้วยว่ะ เฮ้ย คำถามเดินทางไหน โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยผี
เสียเลือดเสียเลือด
ผีผี
เสียเลือด
เออเสียเลือด อะไรอะ
มันจะขึ้นมันเสียเลือด
อ๋ออ๋อ
อ๋อนั่ง
ห้ามโดนสายตา ดูหลังดูหลังหิน
นั่ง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 
จะตายแล้วอ่ะ กูตาย
เขาเลือดเหลือน้อยว่ะ ไอ้ทอน
เป็ด
นี่นี่นี่
เอ้ย
นี่น้อยนี่
ตีหน่อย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 
ที่ไหนเนี่ย
โอ้ยเขาไม่สอบเลยว่ะนี่ เขาไก่กัดผ่านมาละ
จริงเหรอ
นี่แหละด่านไอ้อ้วน
นี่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 
ใช่เหรอ
เออเนี่ยแหละด่านไอ้อ้วน เตรียมทำอาหารเอ้ย
นี่
ถึงแล้วขึ้นนี่ถึงแล้วขึ้นนี่
โมให้คอส
เฮ้ย
โมให้หมอบอะ
นี่เอ๊ะทางนี้ทางนี้ ไปไงวะ ไปไงวะ
ตู้ก็เปิดไม่ได้
เฮ้ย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 เหมือนจะขึ้นได้ขึ้นได้ละขึ้นได้นี่ขึ้นทางนี้ทางนี้ พยายามหันซ้ายหันขวาเดินขึ้นมา
เออว่ะ
อันนี้ต้องหมอบต้องหมอบ
ไอ้อ้วน
ห้ามโดนห้ามโดนน้ำลายมันนะ โดน อันนี้ห้ามโดนศพนะ
นี่เหรอไอ้พวกอ้วน
เออต้องวิ่งหนีอ้วนตัวใหญ่เลย ห้ามโดนน้ำลายและห้ามโดนศพ
เดี๋ยวที่เป้ง ใช้น้ำลายใส่กระจก ใส่กระจก
เออ
เฮ้ยสอนน้องไปสอนก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยทีนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เฮ้ยนี่
เฮ้ยมันสไลด์ได้นะมันบอก
เออว่ะเท่ดี
เอากดมองไม่ได้
ช่างมันเขาจะผ่านแล้วน่ะ แกต้องเดินหันซ้ายหันขวาด้วยระหว่างขึ้น
เดินชิดขอบแล้วก็หันซ้ายหันขวาแล้วก็ขึ้นได้เองอะ
เออใช่เขาบอกแล้วมันขึ้นได้ แค่ต้องพยายาม
ทำไมเราเตี้ยจังวะ
ก็เราเตี้ยไงนี่มันใหญ่เฮ้ย
ไอ้วุ้นนั่นน่ะ
เฮ้ยเราต้องคุยไอ้อ้วนนั่นหน่อย มันจะมี quest ให้เราทำ
มาช่วยเนเปโป
เราต้องไปหาเนื้อเว้ย
นี่มันตัวอะไรนะ
ทุกคนระวังไอ้อ้วนยักษ์ด้วยนะเว้ยหลบใต้โต๊ะอะไรพวกนี้ได้นะ นี่แกอยู่ไหน
ต้องลงข้างล่างเหรอ
เอ้าแกอยู่ไหนอะ
ข้างล่างเนี่ย
อ้าวเหรอ ไหนวะทางไหนวะอ๋อนี่ ระวังนะเว้ยมันมีอ้วนอยู่ด้วย ไอ้อ้วนตัวเบ้อเร่อเดี๋ยวนี่ ระวังมันวิ่งโคตรไวนะเว้ยระวังระวังวิ่งโคตรไว กิดเช็คเลยตายเลยมันจะกัดไปเลย
เอ้า นี่เล่นอยู่เหรอ
เล่นอยู่ทำไม
ลองเข้ามาดู
ทำไมอยากเล่นอะไรตอนนี้
เออไม่อยากเล่นอะไรตอนนี้วะ
ไหนจะไปเล่นเบสบอล
ในเนื้อมันเป็นยังไงวะ
ไม่อยากเล่นเบส
เฮ้ยคนหาเนื้อด้วยมันจะมีห้องหลายห้อง ฮะ ใช่
อะไรวะเฮงฟอร์มวาว
พูดเลย เดี๋ยวค่อยอ่ะ
ใช่กูรู้สึกกูโดนวนวะ นี่อะไรอ่ะถ้วยๆอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยเนื้อ
โอ้เข้าซ่อนได้ด้วย นี่แหละเนื้อ เราต้องหยิบเนื้อจากห้องเนี้ย อ๋อเราต้องเอาขันก่อน
ขันแล้วเนื้อ
ขันที่ไหน
ขันใส่เนื้อ แล้วก็เอา
เราต้องวิ่งกลับไปเว้ย
กลับไปหาใครอ่ะ
กลับไปให้อ้วนไอ้อ้วนที่อยู่ข้างบนน่ะ
แล้วก็บอกมันจะไม่อิ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเนื้อหมดแล้วเหรอ เราต้องไปหาเนื้อที่อื่นด้วย
<laughs> แล้วมันก็จะบอกว่ามันไม่อิ่มแล้วก็ได้ค่าเราเลย
ไม่เกี่ยวคนละตัวคนละตัว
อ๋อ
มันไม่มีให้หยิบเนื้อ เราต้องวิ่งหาเนื้อไปเรื่อย
ไปเลยไอ้เขียดตุ้งติ่งไป
เรามาไอ้อ้วนด้วย
เอาไอ้อ้วนหายอ๋อ
อุ้ยอ้วนอยู่ข้างหน้าเขา
私はキラよじゃ
ว้าวว้าวว้าว
ทำไมเทียนพักนี้มันโง่จังวะ
ว้าว
ปุ้มปุ้ย
บนเด็กปุ้ยปุ้ย
สวยปุ้มปุ้ย
ฮะ ใช่เหรอ
เข้าเกมมา
เข้าไม่ได้ เออเข้าไม่ได้เฮ้ยเขาจะบอกว่า stamina รีไวมากเลย แต่ว่าห้าม stamina
ไงกูเจอ ร้านอาหารแล้ว เอาเนื้อมา โอเค
ว้าวว้าว
เนื้อเล็กกี่ชิ้นในห้องนี้หนึ่งกับ สอง
โอ้ยเย็นเย็นดีลูกพี่ไอ้เฮงเขาโดนเขาแขกเขาโดนแคมป์
กูเฮ้ยเนื้อในห้องนี้เลยสองชิ้นนะไปเอาเลย
ช่วยด้วยเขาโดนแคมป์
กูเจอทางลัดแล้วกูเจอทางลัดแล้ว
เขาโดนแคมป์
ไม่ละกู
ไอ้เฮงเขาโดนแคมป์
ว่าอย่างนั้นแหละ เฮ้ยเชื่อ
เขาหนีไม่ได้ตัวมันเบ้อเร่อเลยมันกันทางอยู่
เฮ้ยเชื่อ ภาคนี้มันโทษจะกะเยอะจังวะ
ใช่ อะไร ทำไมอ่ะ อ้าวปกติมันมี เฮ้ย ไปไม่ได้ เดี๋ยวบอกต้องเล่นสองคนอ่ะ
ไม่ดีไม่ดี
มันยากอะเด็สองคน
ทำไมมันหลุดวะ
แกเข้าไม่ได้จริงดิ เลด เองเราต้องเล่นสองคนว่ะ เลดจ้ะ แล้วทำไมแก เราต้องเล่นสองคนมาเอง
ดูสิ
ใครโทรมาวะ
เนื้อ
วะ เราทำอะไรไม่ได้เองเราจะเริ่มใหม่ไหมล่ะ บอกเพราะว่าเขียนเข้าเกมไม่ได้
โอเคออก
มาเดี๋ยวออกไป ตกใจตกใจ
หายหลุดวะ
ก็ตกใจอ่ะคนมันตกใจธรรมดา มันตกใจมันไม่ได้ตกใจ สไลด์เข้าตู้ ผีมีเซนที่ ผีมีเซนที่ซิก
ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยผีมันมีเซนที่เลโพอ่ะ เข้าด่วนเลย
แล้วตัว เหมือนมันจะให้คิดได้
ร้อย ได้เหรอ แล้วผีแล้วปล่อยให้ผีมันไล่เขาเนี่ย ไอ้ขีดชิ
เดินเจอด่านที่อ้วนตัวนี้เลย สุดท้ายเหรอเนี่ยนะ เนี่ย
ไม่เชื่อ
เนี่ยเนี่ย อ๋อไม่ใช่โอเค กูตาย กูตายแล้ว ตายหมดเลย เออมันต้องกดวิ่งกดย่อแต่วิ่งกดย่ออ่ะถึงจะสไลด์ได้อ่ะ
ผีไปแล้ว
ไอเขียนไม่หันหน้าใส่ผีตายเลย
ไอ้เกียร์อย่าหันกันไปมองเลย
ไม่วิ่งให้กูอ่ะ
นี่ไอ้เกียร์ไปแล้ว มันแบกต่อก่อนเราไปแล้วไปแล้ว
หาไม่ทางไม่เจอ
เกียร์อะไร
ไม่ใช่ มันไม่วิ่งให้อ่ะตอนนั้นระหว่างหรือมันจะคือตอน สไลด์แล้วมันวิ่งให้ต่อเลยวะ
โอเคจำทางได้ไหมมันจะมีหินลงมา อะไร โอ้ยมันสั่นอะไรวะ
เกตไป ไอเกตไป ไม่ชื่อว่าบล็อกเบอร์
เอา
แต้มสุดท้ายของมันเป็นอะไรไม่รู้
เฮ้ย
อันนี้บวกอันนี้บวกอันนี้เท่ากับเท่าไหร่
อ๋อ เองโดนหิน โฮสลากไป เดี๋ยว ไม่ต้องห่วงเราแบกเอง
อะไร
ขนาดวิ่งจะแบกนะเว้ย
เฮ้ย5 วิ5 วิ5 วิแป๊บนึง
มันไม่กดทำให้เย็นยังไง มาทันแล้ว
อ้าวเฮ้ย
มาทันแล้ว
ก็เมนูถูกแล้วนี่ ไอ้ ไอ้ ไอ้ขวา อย่าให้รู้นะพ่อมึงเป็นใครอ่ะ มึงตายมึงตายแน่มึงไม่เปลืองพื้นที่ในการวางของ
ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเขาทำลูกตาเองเดี๋ยวทำลูกตา
ทำแรกเลย โอ้ชีส
ตาลูกตา
ชีส
เอาแล้วก็ไม่เข้ามาเล่นวะ
เงียบ เออ มันไม่มีถังขยะทิ้งเหมือน Cooking Battle หรอมี
นี่ แกไม่เห็น เร็ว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 
ไอ้ใครมาวางดักหน้ากู
เฮ้ย3 วิเอาเว้ย เมนูใครวะเนี่ย เอา
ไม่รู้กู
หยิบเมนูผิด
นั่งของแม่
เอาอ๋อเมนูเขา
ทิ้งไปละ ไปหาเสร็จไปหนึ่ง
เดี๋ยวทำสองนะ เขาทำเมนูสอง ไอ้จริงถ้าเล่นเป็นก็ง่าย
มันก็เป็นขั้นเดิมๆนี่หว่า ก็ง่ายอย่างที่มึงบอกเลย ก็ง่ายไม่ยาก
ไอ้ นี่ทำไม่อยู่
มันสวย ไอ้
เออ
ต้องอยู่
เฮ้ยใครมันเอาชามไปไหนวะ
เอ้า
สวย
ก็ไม่ยากนี่
แน่นอน มันไม่อิ่ม
<laughs> มันไม่อิ่มอ่ะ
เตรียมวิ่ง มันไม่อิ่มนั่นไง
เฮ้ย ผมไม่อยู่
สอง มาด้วย ทำอาหารอีกแล้วทำอาหารเราแบกแล้ว สู้
การทำผ่านเหมือน Cooking Battle เลยไอ้เหี้ยเขาเล่นเป็นแบบ คุณง่ายออกง่ายเกินโอ้ง่ายเกินโอ้
พอเลยเป็น
แล้ว
พอเลยเป็นอะไรวะ นี่มันอะไรกัน
เขาเล่นเป็นอ๋อโอเคเข้าใจละ พวกมึงผ่านมันพวกมึงได้กัน7 รอบจริงดิ มันก็โคตรง่ายนี่หว่า สองคนแม่งก็ผ่านแล้ว
เราไปสามเนี่ยเราเถียงกันไปกันมาไง มั่วไง แต่มิน่ามี infinity ไม่ต้องห่วงแต่มิน่ากดวิ่งไปเลย
ตามมันก็มีสี่อ่ะพวกมึงแย่งกันทำเหี้ย
ไอ้ขีดไหวไอ้ขีดไหวไอ้ขีดไหว
ไหว
ไหวเว้ยไหว
ไป มันไม่ใช่ไอ้อ้วนไอ้อ้วนคือไอ้คนที่มาพูด
วิ่งไปเลยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ละมั้ง
กูแหลกจังวะ
เออแหลกมาก
โกวาโกชิคิมิซึน
หันซ้ายหันขวาได้นะเว้ยแต่ห้ามวิ่ง
โกโกวาโกชิคิมิซึนิดะ โกโกวาโกชิคิมิซึนิดะตึก
นี่เรากดยาเลย เรากดยาเลย <laughs>